สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ดอย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 152 ข่าวคริปโต 2025 นะ คืนนี้กับ Binance นะฮะ ก็ตลาดคริปโตเนี่ยก็พุ่งแรงนะกับแผนประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นะแผน 401k นั่นเองนะ ก็เป็นแผนเกี่ยวกับเงินเกษียณนะที่จะรวมคริปโตเคอเรนซีไว้ทำให้ตลาดพุ่งแรง 2-3 วันแล้วนะ อ่ะ มาดูกันสักเล็กน้อยนะ โอ้ตลาดก็พุ่งแรงนะวันนี้ก็ Ethereum เนี่ยทะลุ 4,000 นะ Ethereum ทะลุ 4,000 ประมาณ 4,200 เศษๆนะ Ethereum นะ ส่วน Bitcoin นะ ก็เกือบที่จะแตะ 118,000 ประมาณที่ 117,000 กว่าๆนะ ไปดูราคาล่าสุดนะ ราคาล่าสุด Bitcoin ก็อยู่ที่ 117,185 นะร่วงลงมาเล็กน้อยจาก 117,914 นะ ไปดูตลาดคริปโตวันนี้นะฮอตจริงๆ ร้อนเลยฮอต Binance นะ BNB นี่ก็ 813 นะ บวก 3% Bitcoin 117,200 บวก 0.49 นะ Ethereum เนี่ยก็ 4,200 แล้วกันนะ Solana ก็ 181 นะ 2 วันที่แล้วก็อยู่ประมาณ 163 64 นะ XRP 3.3 นั่นเองนะ PEPE นี่ก็ 0.000124 นะ Dogecoin ก็โอ้ 0.24 แล้วนะ ADA Cardano 0.8 ENA เนี่ยก็แรงซุยนี่ก็แรงอยู่นะ มาดูเหรียญที่ร้อนแรงร้อนแรงนะ ฮอตก็คือวันนี้ก็จะเป็น HEI นั่นเอง 0.59 แต่ 0.6 นะ บวก 38% นะ แล้วก็ตัวนี้ALPINE นะ ไม่มั่นใจว่าตัวนี้นะ ก็เห็นแวบๆนะตัวนี้นะ ถือว่าบวกแรงนะ คอนนะ COW นะ ไม่รู้อ่านว่าคอนหรือไม่น่าจะคอนนะ0.4 นะ บวก 28% นะ แล้วก็ตามมาแหละ SLPXTZ นะ GO นะ NE ENA นะหา FOR XVG โอ้วันนี้ก็มานะพุ่งทะยานหลายตัวนะวันนี้นะ ตอบรับข่าวแผนเงินออมของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะรวมคริปโตเคอเรนซีไว้เป็นแผนเกษียณนั่นเองนะทำให้ ตลาดคึกคักในรอบนี้อาจจะทะลุแนวหรือเปล่านะ ทะลุแนวที่ประมาณ 123,000 เศษๆรอบที่แล้วนะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่าจะทะลุไหมนะ นี่ทะลุที่ 123,200 กว่าๆนะรอบที่แล้วที่ทำไว้นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะ Binance ไว้เทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกและคนอื่น ใครก็สนใจก็มาสมัครได้นะ คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย